นี่เขา
ทำสวนกันค่ะ
นี่เขาเพียงอันนี้นะน้อง เพียงนี่นะ เพียงอักอย่างนี้นะซื้อมาเขาอย่าไป
อ๋อ
ไปถมสวนทำไม เขาดูเข้ากันทั้งหมดนี่เลยเขาไป อยู่ ไปวันโค้งเขาอยู่
ไล่ยุงไล่ยุง ยุงเยอะ ไอ้หนุ่มรถแมคโคร ยุงเยอะโดนยุงกัดอยู่เนี่ย เอ้ยหนุ่มแมคโคร สวน นี่คือที่สวนค่ะ หว่านผักนะคะพี่น้อง
มกจก ก็เขาหนอง
ค่ะตอนเย็น ไหนพักหนองไหน เออ เมาเนาะ <laughs> อากาศดีดีตกเย็นมาเริ่มหนาวแล้วนะคะหมอก หมอกกำลังลงแล้วนะคะพี่น้อง แต่ทำงานสบายนะคะ ทำงานสบายสบาย พี่สะใภ้ปลูกกระเทียม ตรงโน้นตรงโน้นหว่าน หว่านผัก หว่านผัก ใบข่า เต้า หนาวหนาวอุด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  วัวก็เริ่มมาแล้วนะคะ อุ้ยทะลุ อันนี้ต้นส้มโอแต่
ต้นมะกรูด
อ๋อต้นมะกรูด ต้นมะกรูดปลูกทุกอย่าง
โอ้ทองดีบนโลล้ำเนาะ
เออทองดี
ทองดีกันกาเจ้าเนาะ
เออ
โอ้ทองดีกะล้ำ
ทองดี
โอ้โหมดเลย
มีสองสามต้นมะกรูด ทำแบบโบราณ
กาดนัดกับมันวันจันทร์
ฮะ
กาดนัด
อ่า
อยากกินยังวันนี้
หมดแล้วยังน้ำพริก
งานนั่นก็
ใจน้ำพริกหมดแล้วยัง
ป่ารวยก็ ขาย ขายจิ้นทุกนะ
อ่ะ น้ำพริกหมดแล้วยังพริกมะกอกอ๋อยัง
ป่าก็ตาพริกเอามากินกิน
เออหมดแล้วล่ะ
ป่าลูกนะ
เออ
หมดละ ด้วยแกงแค่ปลาเจียม
จะแค่ปลาไหล เฮ้ยไม่กิน ไม่กินปลาไหล นะเกะนะเกะ
ผมโลกนะ
ปลาไหลไม่กิน
โลกมันห่อน ชอบคึกคัก
นั่น
นี่หันถงเพียงหนูได้เยอะเลยนี่
เออ
เฉลี่นะ ปูหอมได้เยอะเลย จริง ข้างน้อยเดียวหน่อยบอกจริง
งอกแล้วบางอันก็งอกแล้วลูก
ว่าคือลูก เอาหาเจ้ามัน
เอาไปเลี้ยงทีนะ
ฮะ
เอาไปเลี้ยงทีนะ
กาส่ง
ค่ะ มีหญ้าอยู่กะ
ฮะ
มีหญ้าอยู่กะ
ยังมีเยอะหน้ากลางส่ง
นี่มันเอามาเลี้ยงนี่นี่หญ้าเต็มแพทนี่
คนเอาเข้าออกแล้วแบบนี้กะ
อ่า
นานนี้กันที่ว่า ตั้งกับมีนะ จะซื้อมาเลี้ยงก็ได้จะซื้อตัวก็ได้นะ
ค่ะ
อย่างอย่างให้จุ้ยกะ
อ่า
อาหารหินกะคนมีเงินกะ
ตีนะ
ขายตีฮั่นบ้านหัวผายตีเขาย่าผ้าห่มฮั่น ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ถูกหวยวันที่หนึ่งสองใบมันกะ ขายมัดย่าผ้าห่มวางนั้นดังตาย เอาลูกน้องไว้เป็นผัวไล่ผัวหนี อย่างไอเด่นน่ะ เด่นกับบุ้งกอบ เป็นอันอย่างก็น้องขาวเจ้าเออเออน่ะเป็นว่าลูกอันอย่างก็เป็นลูกก็ ขาวสละสลัง อย่างนั้น
แปดนาที เจ็ดละ <laughs> ลองทำลองทำแปดนาที เสียงวัว บอ มอ มอ ถ่ายทิวทัศน์ให้ดู
มาดิน เผาถ่านอบถ่าน
อันนี้ได้นิดเดียวเองนะคะ
อะไร
กระเทียม ไม่ได้หมดนะคะ ได้แค่ครึ่ง ครึ่งอัน อันนี้
อะไรปลูกทำเชื้อไง
อ๋อ ปลูกทำเชื้อ ปลูกเอาเชื้อนะคะ
อะไร ฮะกระเทียม
หอมเตรียม
โลโล
โลละร้อย
โลกว่า
นี่ได้ตรงนี้ ตรงตรง
เนี่ย
ตรงหัวชนกันนี้
เอาเต็มชุดเลยตำกระโปเลย
เอาสุดเลยพี่ชายบอก
ซื้ออีกสองโลเลย พรุ่งเช้าซื้อ
สองโล สองโลกะอันไปถึงปุ้นมาเต็มแฮมก้าสองโล
สองร้อย
หกเพียงแล้วเยอะๆเนี่ย กี้ยังบอกว่าจะปลูกแหม
เอาเขาเอาเอา
ปลูกก็ได้ น้อยเดียวมันก็ปลูก
ปีวานไปละกะ
ก็ปี ก็ปลูกก็เจ้าเจ้าบองว่าหอมนิดเดียวถ้าว่าเอาบ้านมาปลูกแหมปีไปถมยาเพียงตึกไหนนะ